แถแดนอุ้ยน่ากิน อันนี้เอางานเห็นไหมยังยังค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆสำหรับชาวออฟฟิศหรือ คนที่อยู่บ้านแล้วก็ไม่มีเตาอบในการทำเค้กนะจ๊ะ อุปกรณ์ง่ายๆเลยอย่างแรกคือ อ้าวเหรอวัตถุดิบ <laughs> โชโง่ โอริโอ banana แล้วก็ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแล้วก็นมดัชมิล มันคือนมอะไรอ่ะ โปรตีนสูงยี่สิบแกะก่อน แล้วก็เอามาใส่แก้ว สอง
ใส่แล้วใส่กระบะ
ตืดตืดตืด
สามชิ้น แล้วแล้วใส่กระบะนี้
อ่าโอเคพอดีมีเก้าชิ้นใส่หมดการ
ไม่เดี๋ยวเราเอาใส่
ใส่นม อันนี้นมใส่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 
ไม่กิน
นมโปรตีนเนี่ยมันจะทำให้แบบเราไม่อ้วนไง เราเลยต้องใช้นมโปรตีน <laughs> ใส่น้ำตาลในโอริโอไม่นับ
แปด แปดช้อน
โอเคเราจะทำแล้วเสร็จแล้วเราก็ทำการบดกันนะจ๊ะ แนะนำให้แนะนำให้ทุบโอริโอให้แตกก่อนแล้วก็มาใส่นม อย่าใส่โอริโอมาใส่นม นมจะกะทิเข้าหน้า อย่าหาทำนะคะ
เตือนแล้วนะ
เตือนแล้วนะ นมจะกะทิเข้าหน้า อย่าหาทำนะคะ
เตือนแล้วนะ คือฐานเขาเรียกอะไรฐานตื้น
ทีนี้เราก็เข้าเตาอบทิ้งไว้สี่สิบวินาทีด้วยความร้อนที่สูง
คือถ้าดูสมมติอะหนึ่ง หนึ่งอะหนึ่งนาทีอะ
ว้าว
โอ้ Amazing เนี้ย
เออเนี่ยทำเค้กแล้วเนี่ยใครว่าทำเค้กไม่เป็นเนี่ยมึงทำได้เลยทำแข่ง
ค่ะ
รอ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 
Icing แล้วก็อันนี้ก็อยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ไอซิ่งค่ะ
อยู่
มันก็จะเป็นแบบ
นี่ไง
เค้กแบบ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
โอ้
ว้าว อย่าโง่ร้อนอย่าโง่ค่ะร้อน โอ้ยดูดิ คุยน่ากินน่ะ แล้วก็ใส่ sound แบบดนตรีแบบออเคสตรา พอพอพอ
จะหวานฉ่ำ
แล้วมันจะหวานฉ่ำ
มีอะไรร้านอีกมีอะไรร้านอีกวะ
โอ้
มันเป็นอย่างเงี้ย
โรยเลย กูชอบสุกัญญาโรยเลยแล้วก็มือบังไว้ โอ้ ง่ายจริงเหรอพี่อันนี้ง่ายจริง